จมูกเราครบเจ็ดวันแล้วนะคะ จมูกจจมูกว่าสั่น เช็คบิลแล้วจ้ะ เช็คบิลแล้ว เพราะว่าใกล้จะถึงเวลานัดของหมอแล้ว จะไปเฮ็ดตาสองชั้นหมอขาดขาแล้ว พี่น้อง หมอเพิ่นกำลังวาด เริ่มเริ่มชาๆแล้วนิดนึง เริ่มชาๆแล้ว ตาเรานี่จากจาก เป็นการ ศัลยกรรมครั้งที่สองที่กรีดข้างซ้ายพอกรีดปุ๊บไฟดับพี่น้อง เธอตั้งกล้องให้ฉันสิ สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ เรามาลองกิน อาหารฝรั่ง อาหารฝรั่ง ลูกอีสาน ลูกอีสานมาลองกินอาหารฝรั่ง มื้อนี้ก็มี มีภารกิจ ที่อยากเฮ็ดหนึ่งอย่าง เวลานัดของ เวลานัดก็คือบ่ายโมงจ้า บ่ายโมงมื้อนี้จะไปเฮ็ดตา จะไปเฮ็ดตาสองชั้น เวลานัดบ่ายโมงมันยังบ่ทันได้ถึงเวลาหั้นนะ ก็เลย มาหาหม้องนั่งชิล มาหาหม้อง กินข้าวท่าเวลา คลินิกก็อยู่ทางข้างนี่ล่ะ คลินิกก็อยู่ทางข้างร้านคาเฟ เราก็เลยมานั่ง ชิลชิลหาแนวกินตากแอร์รอ หน้าก็จะโล้นโล้น มาแบบหน้าสดแบบบ่ทาอิหยังเลย สดอีหลี ได้ไปคุณชาย คุณชายสั่งแนวกินได้ไป
ตรงนี้ก็ได้ครับ โอ้เครื่องดื่ม
เครื่องดื่มก็อยู่ข้างหลังสิ เจ้าสิกินอิหยัง ฉันสั่งอันนี้ เธอเอาอันไหน แนวใดอีกกาแฟไข่เค็ม เมนูกาแฟไข่เค็ม จ้าพี่น้องตอนนี้ก็รอ สั่งอาหารเรียบร้อยแล้ว สั่งแนวกินบ่แม่นอาหารดอกของกินเล่นเรียบร้อยแล้วก็รอ คนก็หลาย คนในร้านก็หลาย บรรยากาศร้านก็ดี จ้าพี่น้องตอนนี้ก็ กินอิ่มแล้ว ดูจาก ลายถ้วยเลยพี่น้องบ่เหลือบ่เหลือ กินช้างบ่เหลือกินเสือบ่อิ่ม
สามร้อยเจ็ดสิบแปด คะมีบัตรสะสมแต้มไหม
เช็กบิลแล้วจ้า เช็กบิลแล้ว เพราะว่าใกล้จะถึงเวลานัดของหมอแล้ว เราก็สิได้ เข้าไปคลินิก เดี๋ยวเราไปพ้อกันอยู่คลินิกเนาะพี่น้องเนาะ ยังค่ะ ตอนนี้ เตรียม ตัวเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้ว พี่น้องข้อย สิมาเฮ็ดตา อยากเฮ็ดตาสองชั้นว่าซั้นความใฝ่ฝัน ก็เลย อื้อ ลองเบิ่ง ถ้าเบิ่งว่ามันสิออกมาเป็นรูปแบบใด เทิงย้านเทิงตื่นเต้น เป็นการศัลยกรรม ครั้งที่สองในชีวิต ครั้งแรกนี่เฮ็ดดัง ครั้งที่สองนี่เฮ็ดตา เฮ็ดส่ำนี้พอ เฮ็ดหลายมันสิผู้ร้ายตื่ม เฮ็ดหลายมันบ่มีเงินเฮ็ด <laughs> นี่ล่ะก็จะอยากเฮ็ดตาคือแบบว่า เวลายามเจ้าของยิ้มนี่แหม แบบยิ้มคักคัก อืม ตามัน ชั้นตามันตามันจะตีบมันหายไปเลย บัดนี้แฮ่งเจ้าของอายุหลายขึ้นบัดนี้ ตาแฮ่งตีบลงตีบลง ก็เลยอยากเฮ็ดตา ตอนนี้ก็รอเข้าห้อง หมอกำลังผ่าตัดเคส เสริมจมูกอยู่ ก็เลยรอก่อน อีกสักครู่ก็สิได้เข้าห้องผ่าตัด บ่รู้ว่าจะใช้เวลาโดนส่ำใด ก็ต้องมารอเบิ่ง เดี๋ยวออกมาแล้วจะมาถ่ายให้เบิ่งเด้อพี่น้อง หลังผ่าตัดเสร็จ
ติดตามให้ค่ะ
อ่า ตอนนี้อยู่ในห้องผ่าตัดแล้วจ้ะ หมอเพิ่นกำลัง วาดรูปตาให้
คุณหมอมือว่าง By เดอะสกายคลินิก
ถามว่าตื่นเต้นบ่ก็ตื่นเต้นอยู่ แต่ว่าก็สิบ่เจ็บปานใดดอกติ อันนี้เป็นการศัลยกรรมครั้งที่สองนะคะ เป็นการศัลยกรรมครั้งที่สองของ Taew เที่ยแรกก็เฮ็ดดัง อันนี้เป็นเที่ยที่สอง แล้วก็คิดว่าสิบ่เฮ็ดอีกแล้วนะคะ บ่ บ่แม่นว่างามเดะ บ่แม่นว่าเฮ็ดแล้วมันงามแล้วเป๊ะปังแล้วเดะ มันเบิดเงินเฮ็ดแล้วหั้นนะ ตอนนี้ให้คุณหมอเพิ่นวาดร่างตาก่อน เดี๋ยวเราจั่งมาเบิ่งหลังจากที่ผ่าตัดเสร็จแล้วเรียบร้อย ว่ามันจะบวมส่ำใด ว่ามันจะเป็นจั่งใดประมาณใด เพราะว่าตอนนี้ก็จินตนาการเจ้าของบ่ออกคือกันว่ามันจะเป็นจั่งใดหั้นนะพี่น้อง อันนี้ก็ถ่ายไว้แต่ว่าบ่รู้ว่าเราจะลงคลิปตอนใด ถ่ายไว้เบิ่งก่อน อันดับแรก ค่ะ ตอนนี้หมอฉีดยาชาให้แล้วก็รอยาชาทำงานก่อน อาจจะบ่ได้ถ่ายทุกขั้นตอนแต่ว่าก็จะพยายามถ่ายให้ได้หลายที่สุด ไว้เฮ็ดคลิปให้พี่น้องผู้ที่อยากจะศัลยกรรมนะคะ อยากจะเฮ็ดตาเบิ่ง อันนี้ก็ของ Taew นี่ก็เป็นเคสรีวิวนะคะ เป็นเคสจองรีวิวกับ กับคลินิกนะคะ เป็นเคสรีวิว ตอนนี้ก็เริ่ม เริ่มชาๆแล้วนิดนึง เริ่มชาๆแล้ว ตาเรานี่จาก จากที่หมอเพิ่น จากที่หมอเพิ่นเบิ่งแล้วก็วินิจฉัยแล้วก็คือได้ตัดออกหลายมาก เพราะว่าไขมัน ไขมันชั้นตาน่ะหลาย แล้วบัดนี้ตานี่ ตานี่มีสามสี่ชั้น แต่ว่าเราจะแก้ให้มันเหลือแค่สองชั้นน่ะนะ บ่เอาหลายนะ ที่แรกก็ว่าไม่ ว่าสิเฮ็ดสิบชั้นนั่นล่ะ แต่ว่ามันสิหลายโพดก็เลยลดลงเหลือสองชั้นพอ เพราะว่าปกติก็มีตาอยู่สามสี่ชั้นนี่ล่ะ มันเป็นชั้นซ้อนหมอว่า ตาชั้นซ้อนเฮ็ดยากว่าซั้น เป็นการผ่าตัดศัลยกรรมอีกครั้งที่สองแต่ก็เป็นมีความรู้สึกแบบตื่นเต้นกล้าๆกลัวๆแต่ว่าก็คิดในใจท่องในใจว่ากูสิงามกูสิงามกูสิงามนะก็เลยก็เลยต้องเฮ็ดนะ เพราะว่าถ้าบ่เฮ็ดก็บ่งามหั้นนะ ตอนเฮ็ดจมูกครั้งแรกก็แบบหัวใจนี่แบบเต้นแบบเหมือนกลองเพลเลย แบบพระรวบกลองเพลน่ะแหม ยามวันศีลน่ะแหม แบบนั้นเลย ทำจมูกครั้งแรก ตอนนอนอยู่เทิงเตียง แต่ว่า แต่ว่าเฮ็ดตานี่บ่ บ่ค่อยตื่นเต้นปานใด เพราะว่าก็ ก็เจอเข็มมาหลายแล้ว แบบโบทงโบท็อกซ์อิหยังซี้แหม แบบเราก็เจอเข็มมาหลายแล้ว เราก็เลยแบบ ก็เลยเฮ็ด เฮ็ดให้ความกลัวเราหายไปแหน่จั่งซี้นะ แต่ว่าก็ ก็ยังตื่นเต้นอยู่ ก็ยังย้านอยู่ แต่ว่ายาชาก็อาจจะช่วยเราได้แบบ ยาชาก็จะช่วยเราได้ในระดับหนึ่ง ตอนนี้ก็รอยาชาทำงานอยู่
เดี๋ยวก็ดี
เดี๋ยวก็ค่อยๆเบิ่งไปทีละขั้นตอนทีละขั้นตอน ช่วงนี้ว่างก็เลย ก็เลยถ่าย ถ่ายเพิ่มเติมหั้นนะ ที่แรกว่าจะรอ รอตอนที่เสร็จเลย แต่ว่าว่างในขณะที่รอยาชา แต่ว่า แต่ก็บ่ได้มืนตาดอก มืน บ่กล้ามืนตา <laughs> แต่ว่าตอนนี้ตาก็เริ่มเป็นตึงๆแล้ว เริ่มตึงๆแล้ว ก็บ่รู้ว่ายาชามันจะ อันนี้ส่ำใด หมอก็จะฉีดยาชา ตืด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 ตามเปลือกตาเราเลยนะคะ ฉีดแต่แต่แค่หม้องนี้บ่ได้ หม้องอื่นๆนี่บ่ได้ฉีด แต่ว่าถ้าเราเฮ็ดจมูกนี่ หมอจะฉีดตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้เนาะ หมอจะฉีดอ้อมหน้าเลย แล้วก็ฉีดจมูก แต่ว่าอันนี้ตาเพิ่นก็เลยฉีด ฉีดแค่เปลือกตาเป็นจุด เป็นจุด เป็นจุด เป็นจุดไป
โปรตุเกสเนาะที่ลงทะเบียนกับแรงงานเหรอคะ
ใช่ค่ะ
โอ้เราเฮ็ดแบบไป
อ่า พี่น้องทุกคน ตอนนี้กะหมอกะผ่าตัดเสร็จแล้วเรียบร้อย ตอนนี้เรากำลังฉายแสงลดบวมอยู่นะคะ เดี๋ยวออกไปข้างนอก เดี๋ยวตอนยืนจะจะถ่ายให้เบิ่งอีกทีนึง แล้วก็จะบอกเหตุการณ์ระทึกใจให้ฟัง จ้า พี่น้อง ตอนนี้เขาทางนี้วะ เรียบร้อยแล้ว บัดนี้ก็เลยจะเข้ามาฉีดสิว มันมีสิวเม็ดบักใหญ่อยู่หน้า ฉีดสิวแล้วก็สิพบ
คิดสิวแล้ว
พนักงานรับยากลับบ้าน เป็นการศัลยกรรมครั้งที่สองที่อึดแล้วก็แบบใช้เวลาสามชั่วโมง เพราะว่าที่ให้ได้บอกไปก่อนหน้านั้นแล้วว่าเราเฮ็ดตาไปอยู่ดีดี เสร็จข้างหนึ่งข้างขวา บัดนี้มากรีดข้างซ้าย พอกรีดปุ๊บไฟดับพี่น้อง ไฟดับ ไฟดับประมาณยี่สิบถึงสามสิบนาที จนว่าพนักงานเพิ่นน่ะ แบบได้ไปหาเครื่องสำรองไฟมาเสียบ หาเครื่องสำรองไฟมาเสียบ พอเสียบได้ใช้ไปได้สักพักหนึ่งไฟมา พนักงานฮ้องดีใจปานถึงรางวัลที่หนึ่ง ถึงรางวัลที่หนึ่งก็บ่ปานค่ะ คนไข้ก็ดีใจคือกัน เพราะว่านอนโดนเมื่อย นอนสองชั่วโมงกว่านะคะ บ่ได้พลิกคิงไปไส เดี๋ยวตอนนี้ให้คุณหมอเพิ่นฉีดสิวให้ก่อนนะ แล้วก็เราก็ค่อยมารอเบิ่ง เดี๋ยวจะอัปเดตให้เบิ่งวันที่หนึ่ง วันที่สอง วันที่สาม วันที่สี่ แล้วก็หนึ่งสัปดาห์ที่มาตัดไหมนะคะ
ค่ะพี่หนึ่งเม็ดนะก่อนอาหารกินข้าวหรือยังยังไม่ได้กินหรอ ทำมากินก็ได้ปวดไหม
นิดนิดอันนี้กินก่อนอาหารใช่ไหม
ใช่
หนึ่งเม็ด
สี่เวลานะพี่เช้ากลางวันเย็น นี่เป็นยาฆ่าเชื้อนะคะ กินให้หมดนะคะอันเนี้ย พาราก็กินไปเลยทุกสี่ชั่วโมง เริ่มปวดก็กินได้เลยพี่
อ้าว
หรือจะไปกินข้าวก่อนค่อยกินก็ได้ แล้วก็ตัวนี้ลดบวมนะที่พี่ซื้อเพิ่ม หนึ่งเม็ดสามเวลาเช้ากลางวันเย็นหลังอาหารกินไปเลยนะคะอันนี้เป็นลดบวมส่วนอันนี้เป็นแก้ช้ำนะคะอาการบวมช้ำได้สองเม็ดสามเวลาเช้ากลางวันเย็นหลังอาหาร สามเวลาไปเลยทีละสองเม็ดนะคะ ส่วนตัวนี้เป็นเจลประคบเย็นพี่ประคบไปทับไปแบบนี้เลยที่เปลือกตากดแช่ไว้ซ้ายขวาจนกว่าเราจะแบบ อ่ะพี่บังคับไปเลย
อย่างนี้เหรอคะ
แม่ทับตาไปเลย แต่ถ้าสมมติว่าในระหว่างที่เราประคบแล้วมีเลือดซึม พี่ก็ใช้ cotton bud เนี่ยค่ะปกติแล้วน้ำเกลือเสร็จทาตัวนี้
ทาตัวนี้เอาตัวนี้เอามือเอามือหรือเอา
มันจะเป็น
ใช้เอาหรือมี
cotton bud ค่ะจิ้มนิดนึงบีบใส่
อ๋อ
cotton bud นะคะพี่ นี่นะคะ มันจะเป็นหัวเล็กๆแบบนี้พี่ต้องไปตัดตรงนี้ก่อนนะเอากรรไกรตัด ตัดตรงเล็กๆเนี่ยค่ะแล้วก็บีบใส่ cotton bud เนาะบีบนิดนึงแล้วก็ทาตั้งแต่หัวตามาหางตาจนสุดแผลแต่ไม่ต้องทาให้มันเยิ้มเปียกมากเดี๋ยวแผลมันจะไม่แห้งทาแค่พอดีเรานะคะตัวนี้ก็คือจะรักษารอยแผลเป็นแล้วก็ฆ่าเชื้อด้วยในตัวนะคะ ล้างแผลก็คือล้างให้สะอาดเลยพี่เหมือนเห็นแต่ไหมแบบนี้เลยนะเหมือนที่หมอทำให้แบบนี้เลย ถ้าเลือดออกเยอะจริงๆใช้ทิชชู่กดได้ซับซับซับเสร็จเอาน้ำเกลือล้างนะคะสองสามวันแรกมีอยู่แล้วนะคะนอนหัวสูง นอนหัวสูงเจ็ดวันแรกแล้วก็นอนหงายเดือนหนึ่งพี่มีหมอนรองคออยู่ใช่ไหมเอาหมอนรองคอรองไว้นะแล้วก็ประคบเย็นนะคะสี่สิบแปดชั่วโมงแรกให้เยอะๆเลยก็คือเป็นไปได้สามวันติดแบบต่อเนื่องไปเลยประคบเหมือนที่หนูบอกนี่แหละประคบหยุดแล้วก็ประคบ เสร็จแล้วก็พักอาจจะประคบชั่วโมงนึงพักสักครึ่งชั่วโมงหรือสิบนาทีก็ได้ถ้าเราเมื่อยเนาะแต่แต่ขยันประคบมันจะดีมากนะคะจะยุบบวมได้เร็วอันนี้ข้อปฏิบัติตัวถ้าจำไม่ได้เนยมีให้นะคะแล้วก็งดอาหารแสลงของหมักดองอาหารทะเลปลาร้าพี่งดไปเลยนะสองเดือน อืมปกติมันจะเดือนนึงเนาะของพี่ตัดนะไขมันเยอะนะคะแนะนำให้งดไปเลยสองเดือนนะคะ แล้วก็ใบนัดนะคะนัดตัดไหมวันที่ยี่สิบสองพี่จะมากี่โมงก็ได้คลินิกเปิดตั้งแต่สิบโมงจนถึงสองทุ่มนะคะ
ยี่สิบสองเดือนสาม
โอ๊ยเลยเขียนผิด เดือนนี้ได้เลย เดือนนี้ได้จ้าอย่ามากอย่าไปโดดป่านนั่น เจ็ดวันนะพี่นะ จ้า แล้วก็วันนี้มีค่าใช้จ่ายเพิ่ม จะมีตัวลดบวมนะพี่สองร้อยแล้วก็ฉีดสิวสองเม็ดใช่ไหมสองร้อยบาทสี่ร้อยบาทค่ะ พี่โอนหรือเงินสดเอ่ย
จ่ายเป็นเงินสดค่ะ
ได้ค่ะ
จมูกเราครบเจ็ดวันแล้วนะคะ จมูกจจมูกว่าสั่น <laughs> เอาไว้เอาไว้ ตาเราครบเจ็ดวันแล้ว ครบเจ็ดมือแล้วนะคะ ตาก็จะเป็นแบบเหมือนคนง่วงนอนอยู่ตลอดเวลา หน้าก็จะสดสดสดมาก หน้าก็จะสดมาก อันนี้เรากำลังเดินทางไปตัดไหม ตัดไหมที่ ตานะคะ ตาเจ็ดมือ ตาอายุเจ็ดวันค่ะ ก็ยังบวมๆอยู่ อุดรเมืองปลอดภัยค่ะ อยู่ที่ไหนก็ไม่ต้องกลัวโจรนะคะ เพราะว่าตำรวจตั้งด่านทุก ทิศทั่วอุดรเลยค่ะ
มื้อมาเฮ็ดเป็นจั่งใดเกาะ คือว่ามีแบบเหตุการณ์ระทึกขวัญ
มือไม่เห็นไฟดับจ้ากรีดตาได้หนึ่งข้าง ไฟดับไปสามสิบนาทีจ้ะ เมื่อนี้ก็ไปตัดไหมแต่ว่า ตาก็ยังเป็นบวมๆอยู่ ตาบวมอยู่นะคะ ตาแบบเหมือนง่วงนอนอยู่ตลอดเวลา เหมือนไม่ได้นอนแต่คือแบบ นอนจนบ่ฮู้จะนอนแบบใดแล้วอะนะ ความนอนนะแต่ว่าหัน ยังเหลือนอยู่ อายุ เจ็ดวันบริบูรณ์ค่ะกำลังจะไปตัดไหม เรียนอะไร ถึงแล้วครับ คลินิก ตรงนี้ เขาเจ้ากำลังจะเฮ็ด ปรับที่ข้างหน้าเฮ็ดท่อระบายน้ำใหม่ โครงการหลวง
แม่นบ่สิแม่น
อืม ต้องเอาใบนัดไปด้วยแหละ
แล้วก็ไปแล้วเนาะ กูลงบ่ โดนบ่
ไม่ มาลงมากับฉัน ลงมา ไปค่ะ ลืมมาใส่ สวัสดีค่ะ โอ้ย มาตัดไหมค่ะ ตัดไหมเรียบร้อยแล้วจ้ะ ตายังปือๆยังเบลอๆอยู่นะคะ หลังจากนี้ก็รอเขาที่
มันสิเข้าบ่ได้
เช้า ก็ต้องทายาไง ก็ต้องทายา ยังปือๆยังเบลอๆอยู่เพราะว่า
มันเป็น มีผล
เออ มันเป็นแผลไง มันก็ต้องรักตามระยะเวลา มันก็จะหายไป สามเดือน หกเดือน เนี่ยคือจึงแผลผ่าตัด
มันเป็นย่างบ่เบได้บ่
ได้ ปะ เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้วจ้า ภารกิจ มื้อนี้ เดี๋ยวจะ รออีกหนึ่งเดือนสามเดือนแล้วก็หกเดือนนะคะ กลับบ้านแล้วค่ะ กลับแล้วนะคะ